สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาทุกๆคนไปชมการเข้าค่ายลูกเสือสำรองในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะอนุญาตไม่บรรยายเยอะนะคะเราจะพาไปชมบรรยากาศเสียงสดๆกันตามวิดีโอถัดไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเป่ายิงฉุบไว้ เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการทั้งสามโรงเรียนอาจจะมอบหมายท่านใดท่านหนึ่งที่จะเป็น
ใส่หมวกไว้นะลูก <laughs> เนี่ยใส่หมวกไว้จะได้ไม่โดนเยอะลูก
สวยมากเลย
พร้อมนอนเลยค่ะปะแป้งค่ะ
ลูกเสือแปลงร่างแล้วลูก นี่แหละสนุกตรงนี้แหละ
สุ สุน้อย สุสายแดน
พี่อ๋อยถ่ายเป็นวิดีโอมันเหรอ
ลูกเขาก็น้อยหน่อย
เดี๋ยว
หมดละ ไม่อยากเปื้อนก็ต้องเปื้อนครับเป็นเป็นมันเป็นอ่าพิธีการ
เขาเขาน้ำตาเขาไอ้นี่ค่ะ ไม่ไม่ได้เป็นอะไร
อย่าร้องจริงนะลูก
เพื่อนกับโบเซลเชือนเนาะ
เป็นบ่เศร้า
เก็บแป้งไว้รุ่นใหญ่ด้วย
มาแล้วมาแล้ว
พ่อใหญ่ออกัส
<laughs> อาบน้ำเลยไหมลูก <laughs> ออกาศรถบัสครบอย่าง
ยีน
<laughs>
พ่อผู้นงงามมาทางที่มากับมาหาคนงามหมวกอยู่ไหนลูกหมวกอยู่ไหนใส่หมวก
มาแล้ว
แป้งเย็นเหรอ ไม่น่าไม่ใช่นะ
เออมีแต่คนหล่อ
ตะเอ๋ ไหน <laughs> เพิ่นว่าใส่หมวกเพิ่นก็เลย เออ ไม่ใช่หนูไม่ใส่หมวกหนูก็เลย มันก็เลยติดผมตัวเอง เออแล้ว <laughs> เห็น ไหมหนูเอาออกถ้าหนูหนูใส่หมวกหนูจะปลอดภัยกว่านี้ ไหน เห็นไหมถ้าเราใส่หมวกเราจะไม่โดนเยอะเห็นไหมตึงเต๋อเต๋อเต๋อ ออกก็ เต๋อ
แต่คม
อาป้ากลับบ้านเลย
เปลี่ยนโมหูแล้ว ครบอย่างนี้ใครก็ได้ครบอย่างนี้ เลือกพี่นี่
รอเลย
อันนี้ไม่กล้าลงลงฐานสุดท้าย
โอ้ยไม่ได้ไปถ่ายเด็กครูเข้าฐานเลยอ่ะ กินกินให้เยอะๆจะได้มีแรงเล่นน้ำ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ
เปิดไม่ได้เหรอ
รอบหน้าเราจะพาเด็กๆไปที่ไหนกันหรือมีกิจกรรมอะไรน่ารักน่ารักมา
โอ้ยหมองน้ำน้ำหมองเซียนหมองจะเอามาหดผักอ่ะ อันนี้เขามีเอาไว้ให้ดูเฉยๆน้ำตรงนั้นน่ะ
รับชมรับฟังกันอีกนะคะ
เออ
บ๊ายบาย